อาทิตย์นี้เตือนมาทำลูกต๊อผัดเคย ตื่นถึงก็หุงข้าวระหว่างนั้นก็มาเตรียมเครื่อง บุ๋มจะทิ่มพริกหัวหอมหัวเทียม แล้วก็เอาไปผัดกับน้ำมันค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไป หมูสามชั้นส่วนใหญ่บุ๋มจะไม่กินหนัง ยกเว้นเมนูทอด วันนี้ก็เลยเอาหนังออกเหมือนเดิมค่ะ สูตรที่แม่ทำแม่ว่าต้องผัดหมูให้ราม แล้วค่อยลายเคยลงไป เคยวันนี้บูมชายเคยน้ำชุบค่ะ เพราะจะได้ไม่เค็มแรง เคยจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนพูนพูน บุ๋มจะปรุงรสแต่น้ำตาล พอใส่เคยลงไปแล้ว ก็ผัดหมูกับเคยให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่ลูกตอลงไปผัดต่อจนสุก แค่นี้ก็ได้กับข้าวน่ากินน่ากินหัวเช้าๆแล้วค่ะ วันหยุดแบบนี้ต้องได้กินลูกตอ เพราะว่าถ้าไปทำงานไม่ค่อยได้กิน บัดซี่ลูกค้าค่ะ <laughs>